ปุ้ม ปุ้ม โอ้โหท่านผู้ชม สวย โอ้โห เลวาน ว้าว เลวาน ว้าว โอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะฮะผมจะมารีวิวพี่เลวันของเรานั่นเองนะฮะเป็นร่างใหม่ล่าสุดของเขาเอาละมาดูกันว่าร่างใหม่ของเขาจะเก่งและก็โหดสักขนาดไหน Let's go เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะฮะมาดูกันว่าเลวันร่างใหม่จะโหดสักขนาดไหน ว้าว ใจเย็นพี่ชายโคตัวงั้นเหรอมาดิ ซอนโอ้โหซอนแบบนี้ก็มีเลวานพี่เลวานพี่เลวานโอ้โหท่านผู้ชม ผมไม่น่าส่งเลยนะฮะน่าจะยกนะฮะเมื่อกี้ สวย โอ้โห เดวิดงั้นเหรอว้าว โอเคดีอาร์ส ใจเย็นพี่ชายโอ้โห นี่นะฮะเลวาน ว้าวว้าวท่านผู้ชมว้าวใจเย็น นี่เป็นเกมแรกของผมนะฮะน่าจะเล่นไม่ค่อยเข้ามือสักเท่าไหร่นะฮะโอเค ว้าวฟันไดงั้นเหรอนายผ่านฟันไดได้ไง มาดิ ว้าวท่านผู้ชมดูเหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามจะตึงเหมือนกันนะเนี่ยหวังว่าเลวานของเราจะโชว์ฟอร์มติดนะฮะสวย ดูดิฮะโอ้โหท่านผู้ชมติดบล็อกเชซัน โอ้โหท่านผู้ชมซองฮึมินมาดิมาดิเลวานขึ้นเลยเลวานส่งให้กับเลวานโอ้โหท่านผู้ชมไม่ทันนะฮะ เอาไหมเอาไหม โอเคพี่ชายแบบนี้ก็มีลุ้นดีโอ้โหล้ำหน้าเฉย ครับท่านผู้ชมผ่านไปแล้ว17กว่านาทีนะฮะยังไม่มีสกอร์เพิ่มอะไรสักนิดนะฮะ เอาละ หวังว่าเลวันของเราจะมีสักหนึ่งประตู สวยโอ้โห ว้าวแบบนี้ก็มีลุ้นดี ส่งพลาดนิดนึง เลวานขอยิงโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมยิงได้เจนะฮะในนาทีที่20โอ้โหหาช่องดีเหมือนกันนะเนี่ยร้านนี้ เอาละคนดูมาดูกันต่อเลยหวังว่าจะมีอีกสักหนึ่งประตูนะ เย็นไม่ใช่ว้าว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 มันไม่ง่ายอย่างที่นายฝันนะโอดินสวยเดวิด โอ้โหท่านผู้ชมสวยโอ้โหเลวานอย่างสวยนะท่านผู้ชม ยิงโอ้โห เสียดายจังที่จบสกอร์ไม่คมนิดนึงนะฮะเมื่อกี้ สวยขอปั้นโอ้โหปั้นโค้งไม่ติดนะเอาละโอดิน ว้าวติดเลวะติดฟันได้นะ เคดีอาร์สวยดีอาร์อโนใจเย็น ส่งกลับแล้วก็ส่งกลับอีกครั้งว้าวว้าวว้าวเดวิดสวยเลวานโอ้โหซอนนะฮะไม่ใช่เลวาน ไม่เอาไม่เกมกำลังตึงเมสซี่ ส่งผิดแบบนี้ก็มีประตูดิ ว้าวว้าว เกือบเมื่อกี้เกือบจริงๆนะฮะโอ้เขาเล่นสไตล์เราเหมือนกันนะฮะ มาดีมาดีในผ่านอานุไม่ได้หรอซานี่สวยดีอาร์ส ส่งกลับแล้วก็เลวานขอสวยเลวานส่งกลับ ติดบล็อกโอดินการ์ดสวย โอดินว้าโอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชม แบบนี้ก็มีลุ้นโอ้โห2 ประตูต่อ 0นะฮะ เลวานทั้งสองลูกเลยนะฮะ ว้าวท่านผู้ชม นี่เป็นเกมแรก ของผมนะฮะในวันนี้นะฮะเอาละ อย่างน้อยก็มีฝีมือเหมือนกันนะเนี่ยเอาละ ท่านผู้ชมคิดว่าจะ มีแฮตทริกไหม ผมหวังว่าจะมีแฮตทริกนะ โอ้โห โอ้โห เหลืออีกแค่2 นาทีมามามา ไม่เสียเวลา โอ้โห เลวาน ว้าวว้าวเดวิด โอ้โห ส่งพลาดเปล่าพี่ชาย หรือว่า โอ้โหท่านผู้ชมแบบนี้แบบนี้ โอ้ เอาละครับท่านผู้ชมนี่คือตี้ของฝ่ายตรงข้ามนะฮะ มาในแผน 4-3-3 แล้วก็มาในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ว้าวร้านนี้ฮะเขามีบรูโน่ที่แจกล่าสุดเลยนะฮะท่านผู้ชมอยู่ในทีมด้วยเอาละหวังว่าผมจะมีอีกสักหนึ่งประตู เอาละคนดูมาดูกันต่อเลย ว้าวว้าวว้าวใจเย็นพี่ชาย สวยโอดินการ์ด ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะท่านผู้ชมใจเย็น ว้าวอาโน สวยเลยวัน ว้าว กันดูกันนะฮะท่านผู้ชม โอ้อีกนิดนึง ในผ่านไม่ได้หรอกวอลเกอร์ โอ้ว้าวว้าวว้าวดูเหมือนเขาจะตั้งหลักได้แล้วนะฮะท่านผู้ชม ว้าวว้าวจริงๆนะฮะท่านผู้ชมดูเหมือนว่าเขาจะตั้งหลักได้นะฮะแต่ผู้รักษาประตูของผมเซฟไว้ก่อนนะ เอาละเลวันแค่ขออีกแค่หนึ่งลูกนายจะได้แฮตทริกเลยนะ มาดิ ไม่ต้องห่วงนะฮะท่านผู้ชม ผมจะพยายามให้ได้แฮตทริก สวย ว้าวโค้ชไม่ใช่โค้ชตัวนะฮะพูดผิด เอาละครับท่านผู้ชมอีก10นาทีผมจะเริ่มจริงจังแล้วนะฮะอีกแค่10นาที ก็นาทีที่70แล้วกัน ตอนนี้ขอชิวๆก่อน70เมื่อไหร่ผมจะเริ่ม เอาจริงแล้วนะฮะท่านผู้ชม ผมจะเพิ่มสกอร์ให้ได้นะฮะ มาดิมาดิ สวยพี่ชาย ว้าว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 เกือบ สวย เอาละ เลวานคอโอ้โหท่านผู้ชม โอ้แทงไม่ลึกพอ ว้าวดูเหมือนนาย ว้าวท่านผู้ชมเอาละได้เวลาสวนกลับแล้วนะฮะ โอเค มาดินายยิงไม่ได้หรอก เอาละครับท่านผู้ชมได้เวลาเอาจริงแล้วนะฮะหวังว่าเลวานของเราจะมีสักหนึ่งประตู สวยพี่ชาย มาดิมาดิ ว้าว ตอนนี้ผมจะเริ่มเอาจริงแล้วนะฮะ ฟันได สวย เคลียร์ก่อน ติดบล็อกเมสซี่ อาโน สวย อาโน ดีอาส บรันโด ซิลวา รอจังหวะ เลวาน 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 โอ้โห ท่านผู้ชม สวย เลวาน อย่างสวย ส่งกลับก่อน โอเค ตอนนี้รอจังหวะนี้ โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้โห เกือบเลยฮะ ชาก้า ใจเย็น ว้าว ดูเหมือนว่าเขาจะอ่านเกมเฉียบขาดนิดนึง เอาละ สวยพี่ชาย ส่งกลับ บรันโด ซิลวา เลวาน ใจเย็น สวย ส่งกลับ โอ้โห ท่านผู้ชม ติดบล็อก โอ้โห อีกแค่นิดเดียว ไม่เอานะ อีกหนึ่งลูกจะแฮตทริกแล้วนะ ก็อีกแค่ลูกเดียว เลวาน สวย ยิง โอ้โห ท่านผู้ชม บรูโน่ สวย ตุ้ม โอ้โห ท่านผู้ชม อีกแค่ลูกเดียวนะท่านผู้ชม เหลืออีกเวลาแค่ไม่ถึง 1 นาที โอ้โห ท่านผู้ชม เกือบจะแฮตทริกแล้วนะฮะ เลวานร่างใหม่ เอาละ ก็ประมาณนี้นะฮะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะฮะท่านผู้ชม ขอบคุณครับ